การท่าเรือไม่รอดโดนปรับ หนึ่งหมื่น บาท เหตุแฟนบอลตะโกนด่ากรรมการ ปรับตามระเบียบ สิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟ ซีปรับเงิน
ถูก
หนึ่งหมื่น บาท จากความผิดที่แฟนบอลไปตะโกนด่าทอต่อว่าผู้ตัดสิน วิศเวศ สังนคร โดยการให้กล้วยกันอย่างพร้อมเพรียง ในเกมที่พ่ายเมืองทองยูไนเต็ด สองต่อสาม ว่าหลงหลังเกมในศึกไทยลีก ในเกมคู่บิ๊กแมตช์ที่การท่าเรือ เอฟ ซี เปิดบ้านพ่ายเมืองทองยูไนเต็ด สองต่อสาม ซึ่งในเกมดังกล่าว การท่าเรือ เอฟ ซีปรับเงินถึง
ถูก
หนึ่งหมื่น บาท หลังจากกองเชียร์ของทีม ไม่พอใจการทำงานของผู้ตัดสิน วิศเวศ สังนคร ในหลายจังหวะ จนเป็นที่มาของการโดนปรับดังกล่าว สำหรับการกระทำในครั้งนี้ แน่นอนถือว่าเป็นความผิดตามระเบียบ คณะพิจารณาวินัยมารยาท โดยคณะพิจารณาวินัยมารยาทได้มีการประชุมและส่งหนังสือถึงการท่าเรือเป็นที่เรียบร้อย มีมติลงโทษปรับเงินการท่าเรือ หนึ่งหมื่น บาท จากความผิดข้อ สี่จุดหนึ่ง กองเชียร์ด่าบุคคลใด โดยถ้อยคำที่หยาบคายหรือเยาะเย้ย ดูหมิ่น เหยียดหยาม หรือแสดงกิริยาก้าวร้าว ข่มขู่ จะถูกปรับเงินตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาท ถึง สามหมื่น บาท ทั้งนี้ในข้อ สี่จุดหนึ่ง ยังบอกด้วยว่าหากเป็นการกระทำโดยผ่านเครื่องโทรโข่ง หรือเครื่องขยายเสียงประกอบการเชียร์ หรือถ่ายทอดสดผ่านสื่อออนไลน์ ปรับเงินตั้งแต่ สามหมื่น บาทห้าหมื่น
ถึง
บาท และห้ามนำอุปกรณ์ดังกล่าว เข้าสถานที่จัดการแข่งขัน หนึ่งถึงสี่ นัด สำหรับกรณีนี้กองเชียร์การท่าเรือ เอฟ ซี ไม่ได้ใช้เครื่องโทรโข่ง หรือเครื่องขยายเสียงประกอบการเชียร์ ทำให้ถูกปรับเพียง หนึ่งหมื่น บาท